สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับเรียกว่ามีวันแห่งความหวังด้วยนะคือ สิบหก เลยนะใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะใครยังไม่ได้เสี่ยงโชคไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่อง YouTube ของอาจารย์กฤษณะด้วยนะครับเตรียมไว้ให้แล้วท่านไปเตรียมตัวรวยกันได้เลยนะเป็นวันพิเศษเลยแล้วที่สำคัญนะปลายสัปดาห์มีบุญใหญ่นะครับงานกฐินโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับอาจารย์จะไปทำกฐินสร้างหอระฆังนะครับที่วัดป่าเจริญราษฎร์ใครที่อยากจะไปร่วมงานนะก็คุยกันได้ติดต่อกันได้อาจารย์จะไปทำโรงทานนะจะเตรียมข้าว ข้าวอาหารแห้งอาหารที่กินได้เลยไปเตรียมไปไปแจกไปทำโรงทานกันใครอยากจะร่วมโรงทานกับอาจารย์นะก็ติดต่อ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว นะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ใครจะนำอาหารไปท่านก็ระบุเลยท่านจะเอาขนมจีนไปจะเอาไก่ทอดไปจะเอาเฟรนช์ฟรายไปจะเอาขนมหวานไประบุเลยอาจารย์จะได้กำหนดนะสถานที่ให้เพราะพวกเราจองในนามสถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยจองไว้สี่ล็อกใหญ่เลยนะหรือใครบอกว่าจะร่วมเป็นเงินก็ได้นะเพราะเป็นงานบุญใหญ่อาจารย์จะไปทำโรงทานก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับวันที่ยี่สิบสามตุลาไปงานกฐินกันนะอ้าวในสัปดาห์นี้มีวันสำคัญ สี่ วันนะสี่วันเลย วันที่หนึ่งก็คือวันที่สิบแปด ดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศี แล้วการย้ายราศีครั้งนี้นะครับจะมีตำแหน่งเป็นนิจ นิจในทางโหราศาสตร์ก็คือ ตำแหน่งที่อ่อนกำลังลดน้อยถอยลงต้อยต่ำอย่างเงี้ยนะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ทุกคนนะ อยากจะทำอะไรเนี่ย การตัดสินใจหรือการซื้อขายอะไรทำให้จบก่อนวันที่สิบแปด ตัดสินใจให้จบเคลียร์ให้จบทำเรื่องไว้ให้จบก่อนวันที่สิบแปดเพราะไม่งั้นเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจะเข้าสู่ตำแหน่งนิจนิจก็คือลดน้อยถอยลงต่ำต้อยอะไรเงี้ยนะฉะนั้นท่านต้องไปเจรจาไปเคลียร์กันให้จบก่อนวันที่สิบแปดนะนี่คือวันสำคัญอันที่หนึ่งนะครับ วันที่สองคือวันที่สิบเก้าดาวพระอังคารจะเริ่มพักองศา ดาวอังคารพักองศาเนี่ยการพักก็คือการเดินถอยหลัง นะก็จะมีผลต่อใครก็มีผลต่อลัคนาเมษและพิจิกแต่เป็นการกระตุกนิดนึงนะแต่จะพักจริงจังรุนแรงตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาแต่ช่วงสิบวันสุดท้ายเนี่ยถือว่ากระตุกขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะค่อยพักองศาจริงๆยาวๆเนี่ย สามสิบตุลานะครับนะแต่เริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้นะ วันที่ยี่สิบเอ็ด นะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้โอ้โหอันนี้จะเป็นข่าวดีของหลายลัคนาเลย ดาวพระศุกร์นะครับเจ้าเรือนการเงินของเมษและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของกัน นะ ดาวพระศุกร์จะย้ายราศีแล้วแบบเสิร์ชเสิร์ชคือเดินลุดหน้าอย่างรวดเร็วไปเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยนะฉะนั้นชาวเมษกับชาวกันเนี่ยน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเลยนะครับและวันที่ยี่สิบสามจริงๆของเทปนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบสองแต่อาจารย์เติมให้อีกนิดนึงเพราะเขาย้ายพอดีดาวพระพุธนะดาวพระพุธนะจะมีการเสิร์ชเสิร์ชคือเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วจากตำแหน่งเดิมที่อยู่มหาอุดนะเป็นอุจจาภิมุขนะครับอันนี้ก็เรียกว่า เป็นตำแหน่งที่พิเศษเหมือนกันน้องๆมหาอุดและไปอยู่ในเรือนการเงินของราศีกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการเสิร์ชนะคราวนี้
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
คราวนี้มาดูแต่ละลัคนาว่าเป็นยังไง ลัคนากรกฎนะครับ สัปดาห์นี้ มีโชคเต็มตัวเลยนะวันที่สิบหกนี่โหปิดปัดมีโชคมีโอกาสได้ของกินของใช้มีโอกาสได้สิ่งของที่ปรารถนามีโอกาสได้เอาเงินไปซื้อมีโอกาสได้เงินต่างๆเงินคืนเงินลูกหนี้อะไรเงี้ยนะคือได้สำเร็จสมปรารถนาและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้โชคให้ลาภนะและการเดินทางจะมีโชคนะใครอยากจะเดินทางในสัปดาห์นี้ท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะโดดเด่นมากเลย ลัคนาต่อไปนะครับลัคนาเมษนะ ตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปจะมีข่าวดีนะจะได้รับความเชื่อถือความมั่นคงนะจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่เข้าเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปัตตนินะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเจรจาง่ายไหลลื่นคุยง่ายง่ายจบง่ายง่ายนะแต่สำคัญคือต้องรู้จักตอบแทนแบ่งปันผลตอบแทนนะเพราะกระดุมพระมาเป็นปัตตนิหมายถึงต้องจ่ายออกไปด้วยนะเวลาสำเร็จสมปรารถนาอย่าลืมจัดสรรปันส่วนเรื่องผลตอบแทนด้วยจะยิ่งดีมากเกื้อกูลดวงชะตานะครับ ต่อไปนะครับลัคนาพิจิก ชาวพิจิกนะ สัปดาห์นี้ ศัตรูพ่ายแพ้ คู่แข่งขันใครมากำลังแข่งกันอยู่กำลังเบียดเบียนจะเข้างานจะแย่งงานศัตรูตายเรียบเลยสัปดาห์นี้คู่แข่งยอมแพ้นะและจะมีข่าวดีมีผู้ผลักดันผู้สนับสนุนนะแบบลับๆมีคนช่วยคุยมีคนช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปบนบานศาลกล่าวหรือไปร้องขอนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเคลียร์ปัญหาให้มาเคลียร์คัดปัญหาต่างๆนะโดดเด่นมากนะพิจิก ต่อไปเมถุนนะครับ ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะสัปดาห์นี้ นะ จะมีมิตรสหายดีมิตรสหายชวนชวนไปทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นการชวนลงทุนชวนทำอะไรก็แล้วแต่ชวนไปไหว้พระชวนอะไรต่างๆให้ท่านไปเลยชวนลงทุนก็ลงได้ชวนทำกิจการชวนเริ่มต้นอะไรลุยได้เลยนะจะดีมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะให้ลุยไปเลยไม่ต้องลังเลนะ ต่อไปนะครับลัคนาต่อไปลัคนากัน ชาวกันนะสัปดาห์นี้ จนถึงสิ้นเดือนเลยท่านจะมีโชคลาภแบบฟุกฟุก ฟุกฟุกเลยนะได้เงินคืนได้เงินก้อนโตได้ลาภแบบฟุกฟุกหรือได้อะไรที่เป็นทรัพย์สินสมบัติหรือลูกหนี้มาใช้หนี้นะ ใครดิวงานต่างประเทศท่านมีโอกาสดิวสำเร็จได้เซ็นสัญญาได้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนานะดิวลับต่างๆก็จะสำเร็จนะจะมีครูบาอาจารย์คอยช่วยนะอันนี้ก็โดดเด่นมากเลยใครที่มีครูระลึกถึงครูไปบนบานศาลกล่าวกับครูได้เลยไปบนกับครูรับรองได้ผลแน่นอนนะ ต่อไปลัคนามีน สัปดาห์นี้ใครเป็นชาวมีนอาจารย์แนะนำเลยตั้งใจเดินทางเลย เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะพบเจอมิตรดีบริวารดีกัลยาณมิตรจะแนะนำจะเกื้อกูลทำให้สิ่งที่ติดค้างในใจสิ่งที่มันติดขัดล่าช้าประสบความสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองนะได้สร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะอันนี้อาจารย์แนะนำเลยต้องไปนะ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรใครมีชีวิตติดขัด ไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ผ่าดวงแก้เคราะห์พร้อมวิธีเสริมดวงชะตา ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปลัคนาธนูนะ ชาวธนูนะครับ หลังวันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ย มีโอกาสได้โชคใหญ่ มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนา มีโอกาสดีๆมากมายคำว่าโชคเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องละเรื่องงานก็ได้นะไม่ใช่เป็นตัวเงินก็ได้โชคเรื่องงานโชคเรื่องสถานที่โชคเรื่องหน้าที่โชคเรื่อง ของอุปโภคบริโภคได้หมดเลยนะส่วนใครชอบเสี่ยงโชคท่านก็เสี่ยงโชคเลยอันนี้ก็มีโอกาสดีๆนะจะสำเร็จสมปรารถนามีมิตรมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้เออไปหาดูให้ดีแล้วกันนะจะสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่นนะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเออเรียกว่ามีกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตในตัวเลยนะเพราะอะไรเพราะดาวพระเกตมากุมลัคนาด้วยนะท่านในช่วงเดือนนี้นะท่านขอบนบานศาลกล่าวครูบาอาจารย์เลยอธิษฐานอาจารย์แนะนำให้บนไปเลยนะบนบานศาลกล่าวเลยนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะ ต่อไปนะครับ ชาวลัคนาพฤษภ นะสัปดาห์นี้พฤษภฟังให้ดี ต้อง put the right man in the right job เลยนะ put the right man in the right job นั่นหมายถึงว่า จัดคนให้เหมาะสมกับพิธีต่างๆหรือการงานหน้าที่ต่างๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความท้าทายชาวพฤษภจะต้อง จัดการบริหารจัดการต้องใช้ความคิดใช้สติใช้สมาธิแล้วต้องไปจัดแจงวางตัววางคนนะทำให้ดีแล้วจะสำเร็จโดยง่ายนะอันนี้ชาวพฤษภไปทำเหล่านี้ในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานได้หมดเลยจะไปทวงหนี้ก็คิดสิเฮ้ยให้ใครทวงดีเนี่ย put the right man in the right job นะจะไปทำงานจะไปขับรถจะทำอะไรเลือกคนมาช่วยนะแล้วท่านจะสำเร็จโดยง่ายนะ ต่อไปชาวลัคนาตุล นะชาวตุลนะ ตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปนะมีโอกาสได้เดินทางชีพจร ชีพจรลงเท้านะท่านมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเจรจาไปพูดคุยไปคุยงานไปนู่นไปนี่ดีมากนะรอหลังสิบแปดท่านไปเจรจาได้ไปเดินทางไปคุยไปเคลียร์อาศัยเพื่อนอาศัยมิตรนะจะช่วยได้แต่ระวังระวังป่วยนะเดินทางเยอะระวังโควิดเอาไว้ด้วยนะแล้วก็เพศหญิงจะเกื้อกูลใครมีปัญหามีอุปสรรค ไปปรึกษาเพศหญิงจะเกื้อกูลได้ดีนะครับ ต่อไปชาวลัคนามังกรนะครับ สัปดาห์นี้จะมีการเริ่มต้นใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ๆมีความสำเร็จ นะรอคอยอยู่นะมีทิศทางที่ชัดเจนมีความหนักแน่นมีความสบายใจมีโชคมีลาภด้วยนะมีโอกาสดีๆในชีวิตคลี่คลายทุกปัญหาเลยนะครับชาวมังกรนะ ต่อไปลัคนาสิงห์นะครับ สัปดาห์นี้อย่างที่อาจารย์บอกไปจะทำการสิ่งใดก็ตาม ดิวให้จบก่อนวันที่สิบแปด ตัดสินใจให้จบเคลียร์คัดให้จบตกลงให้ได้เป็นข้อสรุปข้อตกลงต้องจบก่อนวันที่สิบแปดเพราะหลังวันที่สิบแปดดาวประจำตัวจะมีตำแหน่งเป็นนิจพอมีตำแหน่งเป็นนิจนิจในทางโหราศาสตร์ก็คือลดน้อยถอยลงต้อยต่ำนะกำลังของดวงชะตามันก็จะลดน้อยถอยลงต้อยต่ำนะแทนที่คนเชื่อถือก็เชื่อถือน้อยลงแล้วนะหรือมี power ตอนแรกมี power ไปเจรจานู่นนี่นั่นเฮ้ยพอหลังวันที่สิบแปดเฮ้ยมันไม่ค่อยมี power อะไรเงี้ยนะฉะนั้นท่านต้องจบภารกิจให้ได้ก่อนวันที่สิบแปดนะและสัปดาห์นี้ต้องใช้สมองต้องคิดต้องใช้ปัญญาสติปัญญานะทำทุกอย่างให้จบคุยกับคู่ค้าคู่เจรจาดิวให้มันหมดก่อนสิบแปดนะท่านจะสมปรารถนาโดยง่ายนะครับ ต่อไปลัคนากุมนะครับ เรียกว่าสัปดาห์นี้มีความสุขสบายใจนะชาวลัคนากุมเป็นสัปดาห์แห่งความสุขนะบางคนมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวบางคนมีโอกาสเดินทางติดต่อประสานงานบางคนมีโอกาสเดินทางเที่ยวต่างประเทศมีความโล่งอกโล่งใจนะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้พูดแต่สิ่งดีๆทั้งสัปดาห์นี้ เจอใครชมมาไว้ก่อนเลยชมมาไว้ชมเยอะๆนะชมเยอะๆวาจาจะเป็นมหาลาภนะครับ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะจะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะเป็นช่อง YouTube ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ